สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแนะนำวิธีการสืบค้นฐานข้อมูล Scidirect นะคะ ฐานข้อมูล Scidirect เป็นฐานข้อมูลเอกสารฉบับเต็ม โดยในปี 2562 ได้มีผู้ใช้บริการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สามารถเข้าใช้งานวารสารได้ 5 สาขาวิชา จากการบอกรับของ 2 หน่วยงาน ได้แก่สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือสกอ.นะคะ บอกรับใน 4 สาขาวิชา และสำนักหอสมุดมหาลัยเกษตรศาสตร์ บอกรับเพิ่มในสาขาวิชาไบโอเคมิสทรี สามารถดูข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปีคศ 2010 ถึงปัจจุบันค่ะ การสืบค้นฐานข้อมูล Scidirect นะคะ มี 2 ช่องทาง คือ 1. Basic Search 2. Advanced Search หน้าโฮมเพจของฐานข้อมูล Scidirect นะคะ ก็จะมีเมนูต่างๆในการสืบค้นดังนี้ 1. การสืบค้นแบบ Basic Search โดยเลือกระบุการสืบค้นจากชื่อเรื่อง ในช่องของ Journal slash Book Title นะคะ ในที่นี้ก็ให้พิมพ์คำว่า Chemical Engineering นะคะ หลังจากนั้นก็คลิก Search ค่ะ เมื่อคลิก Search แล้วก็จะได้หน้าแสดงผลลัพธ์จากการสืบค้นนะคะ ก็จะได้ประมาณ 87,370 รายการนะคะ ถ้าเราต้องการกำจัดการสืบค้นให้แคบลงหรือให้ได้ข้อมูลตรงกับความต้องการมากขึ้นนะคะ ก็จะมีตัวกรองด้านซ้ายมือนะคะ ให้เลือกเป็น Year หรือ Article Type นะคะ จะเห็นว่าจาก 87,000 รายการก็จะเหลือ 3,712 รายการนะคะ หลังจากนั้นก็ให้คลิกที่ชื่อเรื่องค่ะ เมื่อคลิกชื่อเรื่องเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าแสดงผลลัพธ์เป็นเอกสารนะคะ เฉพาะ Abstract เท่านั้นค่ะ ทีนี้เรามาดูการสืบค้นจากหัวเรื่องนะคะ ในช่องของ Keyword นะคะ ให้ใส่คำว่า Chemistry นะคะ หลังจากนั้นก็คลิก Search ค่ะ ก็จะปรากฏหน้าจอแสดงผลลัพธ์และรายละเอียดของวารสารนั้นๆนะคะ จากการสืบค้นก็จะได้ผลลัพธ์ประมาณ 2,420,000 กว่ารายการนะคะ ทีนี้เราต้องการให้ข้อมูลนั้นแคบลงนะคะ เราก็จะมีตัวกรองด้านซ้ายมือนะคะ ให้เลือกคำว่า year แล้วก็ article type นะคะ จาก 20,000 รายการก็จะเหลือ 4 รายการนะคะ หลังจากนั้นก็คลิกชื่อเรื่องค่ะ ถ้าเราต้องการจะดูวารสารฉบับเต็มนะคะ ก็ให้คลิกที่ดาวน์โหลด PDF ค่ะ ก็จะได้หน้าแสดงผลลัพธ์เอกสารฉบับเต็มค่ะ ทีนี้เรามาดูการสืบค้นแบบ Advanced Search นะคะ ให้คลิกที่เมนูบน หลังจากนั้นก็ให้ใช้คำหรือ keyword นะคะ ในการสืบค้นก็จะใช้คำว่า engineering นะคะ ในช่อง Find Article หลังจากนั้นก็คลิก Search ค่ะ เราก็จะได้หน้าแสดงผลลัพธ์จากการสืบค้นนะคะ ได้ประมาณ 3,220,000 กว่ารายการค่ะ ถ้าเราต้องการจะให้ผลลัพธ์นั้นแคบลงนะคะ เราก็จะมีตัวกรองด้านซ้ายมือ ให้เลือกที่ Year และ Article Type นะคะ จาก 3 ล้านก็จะเหลือ 27 รายการค่ะ หลังจากนั้นก็คลิกที่ชื่อเรื่องนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะดาวน์โหลดวารสารฉบับเต็มนะคะ ให้คลิกที่ดาวน์โหลด PDF ค่ะ ก็จะได้หน้าแสดงผลลัพธ์ของเอกสารฉบับเต็มค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบการแนะนำวิธีการสืบค้นฐานข้อมูล Scidirect เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ